สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกครั้งครับในช่อง อาร์ตนิเคอิ ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายนครับ เมื่อวานหยุด 1 วันนะครับ พักผ่อน ชาร์จพลังงาน ยังชาร์จไม่เต็มดีครับ เป็นวันแรกในรอบอาทิตย์ที่นอนเต็มอิ่มครับ นอนเยอะเขาอะ <laughs> เป็นวันแรกในอาทิตย์ เพราะว่าปกติจะนอน วัน จันทร์ถึงศุกร์นี่มันตื่นตีสามโดยอัตโนมัติมันลุ้นผลดาวนะครับ แล้วก็นอนดึกอะถามว่านอนดึกไหมนอนดึกนะ เสาร์อาทิตย์เป็นวันที่นอน เต็มที่หน่อยครับ นอนเต็มที่หน่อย โอเคครับ หลังจากที่ชาร์จพลังงานมาแล้วเกือบจะเต็ม รอคืนนี้คงเต็มครับ <laughs> ฮานอยเมื่อวานที่ผมดูนะ ฮานอย ปกติกับฮานอยพิเศษตอนนี้มาสัมพันธ์กันแล้ว เพราะว่าฮานอยพิเศษหลังจากที่เรียงฮานอยปกติก็ตามเรียง แล้วเมื่อวานก่อน89ใช่ ฮานอยพิเศษ895ไอ้894ฮานอยปกติ895เมื่อวานเห็นดู390แล้วก็มา290 39แสดงว่าตอนนี้ครับฮานอยพิเศษมาฮานอยปกติสำหรับคนที่ชอบเล่นฮานอยปกติเนี่ย ตามฮานอยพิเศษได้ผมว่านะโอเคครับฮานอยพิเศษประจำวันอาทิตย์ที่27นะครับ ท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามคลิปผมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับและที่สำคัญครับถ้ามีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามครับเมื่อวานปิด สังเกตตอนนี้คือพี่น้อง ปิดพี่น้องมา1 2 4รอบติดครับ904 332เมื่อวานแล้ว90เมื่อวาน10แต้มพี่น้องโอกาสที่จะเป็น0เป็นไปได้ครับวันนี้เป็น0แต่ส่วนตัวผมชอบ3เหตุผมสังเกตมาท้าย พอท้าย3เนี่ยท้าย3มันจะตาม0 1ครั้ง ผมชอบทั้ง3ทั้ง0ครับวันนี้ครับ เป็น3 0ครับ จอครับ03 23 43 53 93แล้วก็0ถ้า0 0เมื่อวาน0พี่น้อง01เมื่อวาน09พี่น้อง01ครับ โอเคครับ มัด5เข้าไปครับมัด5เข้าไป ติด5005ไป1หางครับโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับแล้วเจอกันฮานอยปกติและฮานอย VP นะครับวันนี้ลงลาวพัฒนาด้วยนะครับสวัสดีครับ